วันนี้มากับ Volkswagen Scirocco ครับ คันนี้ก็จะมาใส่โช้ค Tuner Concept รุ่น Gold Plus ครับทำเป็นสเปค Street Sport ส่วนหลังจากที่ได้ทำการเช็คช่วงล่างก็ได้พบเจอว่าช่วงล่างค่อนข้างที่จะหลวมแล้วก็สึกเสียหายค่อนข้างหลายจุด โดยเฉพาะในส่วนของปีกนกหน้าบูชหน้าหลวมมากจนมีการฉีก ส่วนบูชหน้าปีกนกก็มีการฉีกทำให้ตอนรถเคลื่อนไหวก็จะมีการเลื่อนของปีกนกตลอดเวลาทำให้ควบคุมได้ยาก แล้วก็ขับขี่ได้ค่อนข้างที่จะลำบาก อันนี้เราก็ทำการสั่งบูชตรงรุ่นของ Super Pro ครับ เป็นเนื้อยูริเทน สังเกตว่าของใหม่อ่ะมันจะตันของเดิมอ่ะมันจะมีร่อง ข้อดีก็คือมันก็ให้ความนุ่มนวลแต่ข้อเสียก็คือพอมันให้ตัวมันจะทำให้ปีกนกมันเคลื่อนตัวมากจนเกินไปทำให้ศูนย์มุมโท หรือมุมล้อการขับขี่มันก็จะเพี้ยนตามไปด้วย ก็อาจจะไม่ให้ความมั่นใจในโค้งถ้าเราขับขี่แบบสปอร์ตนะฮะแต่ถ้าขับขี่แบบทั่วไปก็อาจจะไม่ได้รู้สึก อันนี้ก็เปลี่ยนแทนที่ตรงรุ่นเลย เดี๋ยวเรามาดูตอนใส่ใหม่ว่ามันจะต่างกันยังไงนะครับ บูช Super Pro ได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ สังเกตแรกก็คือตอนนี้มันตันละทีนี้ก็คือการให้ตัวก็ยังสามารถทำได้ ไม่ใช่ว่าฟิตจนไม่สามารถขยับเขยื้อนเหมือนยูริเทนทั่วไปของเจ้าอื่น อันนี้ก็คือเขาเลือกสรรค่าชอที่สามารถให้ตัวได้ ก็จะไม่ถึงกับว่าใส่ไปแล้วปุ๊บตึงจนขับไม่ไหว อันนี้ก็คือยังสามารถขับใช้งานได้ปกติทั่วไป street ยังมีความนุ่มอยู่ในตัวค่อนข้างสูงแต่ที่สำคัญคือพอช่วงล่างทำงานบูชสามารถหมุนได้อิสระแล้วฮะของเดิมอ่ะสังเกตอ่ะตอนบิดอ่ะมันจะมีแรงตึง มีแรงรั้ง พวกนั้นตอนขับขี่อ่ะอาการมันก็จะเหมือนคล้ายๆ มีสปริงอยู่ในตัว แต่ตอนนี้คืออิสระแล้ว มือเปล่าก็สามารถเลื่อนได้ เช่นกันเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งของเดิมมันก็ตันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะได้ก็คือมันจะสามารถที่จะหมุนได้ คล้ายๆกับตัวล่างนี่แหละฮะ ของเดิมอ่ะมันก็จะมีแรงขืนแรงฝืนอยู่ ตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเลื่อนได้อิสระ เดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จอ่ะเราจะเห็นได้ความอิสระของมัน